18 มิถุนายน ครม.เห็นชอบการเบิกจ่ายเงินเพื่อเพิ่มการครองชีพชั่วคราวของข้าราชการและลูกจ้างประจำส่วนราชการ เพื่อให้สอดคล้องกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุ และการปรับเงินชดเชยผู้ได้รับผลกระทบ โดยปรับอัตราเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวตามนี้ครับ 1 ครับ การปรับเพดานเงินเดือนขั้นสูงที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำซึ่งมีเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่ถึง 14,600 บาท ให้ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเดือนละ 2,000 บาท แต่เมื่อรวมกับเงินเดือนหรือค่าจ้างแล้วต้องไม่เกินเดือนละ 14,600 บาทครับ 2. การปรับเพดานเงินเดือนขั้นต่ำของเงินเดือนรวมกับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวสำหรับข้าราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวและทหารกองประจำการซึ่งมีเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่ถึง 11,000 บาทนะครับให้ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเพิ่มขึ้นจากเงินเดือนหรือค่าจ้างอีกจนถึงเดือนละ 11,000 บาทครับ ซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับข้าราชการลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราวที่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปรวมถึงจะมีการจ่ายย้อนหลังให้ด้วยนะครับ